กราบสวัสดีเพื่อนที่รักทุกท่านนะครับมาพบกันยังเคยเนาะและสาระ Channel ครับในรอบนี้เราเปิดในหน้าเกม Mahjong Ways สองครับเดี๋ยวเรามาดูกลุ่มโกไทม์กันนิดนึงฮะในรอบนี้ผมมาเล่นตามสมาชิกท่านนี้เนาะร้าน เค ดี เอส Auto ครับเพื่อนครับคนนี้เวลาไปเล่นเกม Mahjong Ways มาทีไรผมก็จะตามบ่อยๆเนาะอ่ะเขาบอกว่าเกม Mahjong Ways สองกำลังมาดีครับเพื่อนครับเร็วหน่อยเนาะเออดูดิ bet สามเข้าง่ายทุก bet โอเคใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนาะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้นะก็จะมีการแจ้งเกมครับเพื่อนครับ พี จี Joker Pragmatic ค่ายละสี่เกมเนาะสามารถไปเลือกเล่นตามในรอบโกไทม์ได้ครับเพื่อนครับหรือจะมาดูจากสมาชิกในกลุ่มก็ได้นะอ่ะโอเคในกลุ่มก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยเนาะไปกันเลยฮะกับเกม Mahjong Ways สองเพื่อนครับไปฮะ โอเคมาครับเพื่อนครับในรอบนี้เรามีทุนที่สามร้อยสามสิบเจ็ดบาทครับเพื่อนครับผมขอเริ่มต้นที่ bet บาทเนาะอ่ะสักสิบหมุนก็พอเนาะลองดูหน้าลายครับเพื่อนครับเหมือนเช่นเคยเนาะขึ้นเล่น bet บาทเพราะว่าเรามาดูหน้าลายมีลายกินมีลายคำนวณมีลายโอ้โห เอาเรื่องของเพื่อนเอ๋ยอ่านี่ bet บาทก็เหมือนเวลาเรามาดูหน้าลายเกมนะเพื่อนครับมีลายกินมีโอ้ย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 อ่ะโหยเพิ่มทีละน้อยดีกว่าเนาะอ่ะเหมือนที่ผมบอกฮะมีลายกินมีลายคำนวณมีลาย auto หรือเปล่าเนาะถ้ามีลายคำนวณดีๆครับเพื่อนครับเราสามารถเพิ่ม bet ได้เนาะเออหรือว่าเล่นต่อได้นะแต่ถ้าแบบไม่มีลายกินไม่มีลายคำนวณไม่มีลาย auto อะไรทั้งสิ้นครับเพื่อนครับก็สามารถหนีได้เลยฮะแต่แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ฮะมีลายกินแบบทั้งชุดครับเพื่อนครับทั้งแผงครับเพื่อนครับโอ้โหสวยงามครับเพื่อนครับเออสวยเพื่อนต่อเนื่องมาหมับเข้าไปเพื่อนสวยงามฮะ โอ้โห scatter สองตัวครับเพื่อนครับอ่ะก็เมื่อกี้เนาะ จริงๆถ้าแบบมัน combo ดีๆมากกว่านี้เนาะเดี๋ยวผมจะกระโดด bet นะแต่จริงๆก็ถ้าแบบ combo มาแค่แบบดอกเดียวครับเพื่อนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอกาสที่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่นสั่นทำไมอ่ะเพื่อนสั่นทำไมครับฮัลโหล เอ้ยแหมไม่สั่นสู้อ่ะถ้าแบบมันลาย combo ดีๆนะผมก็กะว่าจะกระโดด bet ครับเพื่อนครับแต่เมื่อกี้ก็ combo ยังไม่ดีเท่าไหร่เนาะแต่ถามว่ากินหน้าโอ้โหเต็มหน้ากระดานแบบนี้ใช้ได้ครับเพื่อนครับอือเป็นชุด เออถ้ามาดีๆแบบนี้ครับเพื่อนครับบ่อยๆเนาะอ่ะโอกาสที่เราจะกระโดด bet ก็ได้อยู่นะ เออแล้วก็ scatter เนาะถ้ามันมาสองตัวบ่อยๆครับครับเหมือนที่ผมเคยบอกเพื่อนเพื่อนๆเนาะเออให้สังเกตดูฮะถ้า scatter มาสองตัวแบบบ่อยๆที่เราเล่น auto นี้นะก็สามารถย้ำ bet ได้นะเพราะว่ามันมีโอกาสเข้าฟรีสูงครับเพื่อนครับอ่ะนี่ scatter มาสองตัวยังไม่บ่อยครับเพื่อนครับโอกาสที่มันจะเข้าฟรีก็ยังน้อยอยู่นะ มาฮะแต่หน้ารายกินสวยงามจังเลยเพื่อนโอ้โหไม่ combo ว่ะ อ่ะมาดูกันไปยาวๆเพื่อนครับก็ยังได้กำไรอยู่เนาะ อือหือสองขีดปะโถ เฮ้ยเฮ้ยเริ่มนิ่งครับเพื่อนครับเฮ้ยอย่าเพิ่งนิ่งเพื่อนเออเฮ้ยสองตัวอ้าวสองตัวสองตัวมาเพื่อนอุ้ยมาแบบนี้สองตัวเริ่มมาบ่อยแล้วเพื่อนครับผมขอย้ำ bet ไปเนาะจัดไปฮะสามสิบหมุนครับเพื่อนครับมาลองดูฮะว่าย้ำ bet ไปแล้วแบบนี้มันโอกาสที่มันจะเข้าฟรีจะมีหรือเปล่าเนาะเหมือนที่ผมเคยบอกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ถ้ามันไม่เข้าฟรีในรอบนี้ก็คือหน้าแตกครับเพื่อนครับอ่ะลองดูฮะไม่เป็นไรครับเพื่อนก็ถือว่าเป็นการสังเกตครับเพื่อนครับ รอบนี้มันจะได้หรือเปล่าเนาะอ่ะแต่ถือว่าหน้าตากินโอ้โหแม่ง โคตรดีครับเพื่อนครับดูดิ combo แม่งมาเป็นชุดครับเพื่อนครับกินแบบ
东园一点红。
รวบทั้งแผงเพื่อนสั่นทำไมสั่นสู้สิครับเพื่อนครับ มันต้องโอ้โหแม่งห้าขีดไม่ลงมาวะแม่กูจะโม้ซะหน่อยว่าแม่ combo ดีอะไรอย่างนั้นเอ้ยเอ้ยเริ่มดูดอีกแล้วครับเพื่อนครับเออสองตัวอีกแล้วครับเพื่อนครับเอาจนได้เพื่อนเอ๋ยนี่แน่นี่แน่เป็นยังไงล่ะเพื่อนเอ๋ยเหมือนที่ผมบอกฮะถ้า scatter มาสองตัวบ่อยๆเนาะมันไม่เข้าใน auto นี้เราเพิ่มเราใช้ auto ไปสามสิบหมุนใช่ไหมครับเพื่อนครับ
东园一点红。
เราก็แบบ ย้ำ auto เดิมฮะสามสิบหมุนก็สามสิบหมุนเหมือนเดิมครับเพื่อนครับ combo ยังไม่ดีครับเพื่อนครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทฮะยังเหลือเก้าหมุนแปดหมุนครับเพื่อนครับ ลองดูฮะจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับใน bet สิบเนาะเหมือนที่ผมเคยบอกเสมอครับถ้ามันไม่ต่ำถ้ามันต่ำกว่าหนึ่งพัน
东园一点红。
บาทก็คือไม่แตกครับเพื่อนครับ
五条。
อ่ะลองดูฮะมันจะได้ถึง หนึ่งพัน บาทไหมครับเพื่อนครับโอ้โห combo ยังไม่สวยฮะสองร้อยสิบสามบาทครับเพื่อนครับเหลือห้าหมุนฮะ จบที่เท่าไหร่เอ่ยเพื่อนขอดีๆขอเด็ดๆโอ้โหสวยงามเพื่อนดอกนี้ห้าขีดไปเลยเพื่อนหมับเข้าไปสวยงามฮะ ริ้วเบ่งปะโถแม่ combo ไม่สวยครับเพื่อนครับสามร้อยเจ็ดสิบหกบาทฮะดูซิว่ามันจะแตกหรือเปล่าครับเพื่อนครับสามหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับเออสวยไปห้าขีดต่อเนื่องครับเพื่อนครับหมับเข้าไปเพื่อนสวยวายไปสลึกเลยโอ้โห ลึกไปหน่อยครับเพื่อนครับสองไอ้ห้าจุดช่องสองไม่ลงมาฮะ เออสองหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดบาทอยู่อีกฮะ แบบนี้เอ้ย ต่อเนื่องไปเพื่อนหมับเข้าไปหลังคาอักษรจีนเขียวครับเพื่อนครับ โอ้โห ถ้าจีนเขียวมาตอนที่คูณสิบน่าจะมันครับเพื่อนครับบันเทิงเลยเนาะแบบนั้นเนาะอ่ะเก้าร้อยหกสิบห้าบาทครับเพื่อนครับยังแบบนี้ก็ยังถือไม่แตกนะมันต้องถึงพันครับเพื่อนครับถ้าไม่ถึงพันก็ไม่แตกฮะเอาสุดท้ายแล้วครับเพื่อนครับเออมีคำนวณมาครับเพื่อนครับจัดไปเพื่อนดอกนี้หมับเข้าไปสวยงามฮะหลังคาช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหใช่ไหมไม่เงยหลังคาช่องหนึ่งไม่ลงมาฮะอ่ะก็ถือว่ายังแตกครับเพื่อนครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับเพื่อนครับอ่ะเดี๋ยวให้มันหมุนไปครับผมว่ามันยังเขาเรียกอะไรมันยังคำนวณดีอยู่ครับเพื่อนครับเออมา
东园一点红。
ไปเพื่อนสั่นสั่นโอ้โหแม่งไม่สั่นสู้อีกแล้วว่ะ อ่ะ มาครับเพื่อนครับ
东园一点红。
เราก็จัดไปต่อเนื่องเนาะ อุ้ยสองตัวอีกแล้วเพื่อนเอ๋ยโอ้โหอย่าบอกว่าจะเข้าซ้ำมาเด้อเข้าอ้าวเข้าซ้ำจนได้ครับเพื่อนครับโอ้โหใช่ไหมแม่งมี scatter สองตัวแบบนี้แม่งเข้าซ้ำอีกแล้วครับเพื่อนครับอ่ะมาลองดูฮะในรอบนี้อีกแล้วครับเพื่อนครับเข้ามาใน bet bet สิบอีกฮะจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับหมับโอ้โห combo ไม่เจ๋งว่ะยี่สิบสี่บาทอยู่ครับเพื่อนฮะยังเหลืออีกแปดหมุนครับเพื่อนครับ ดูซิมันจะจบที่เท่าไหร่เพื่อนเอ๋ยอย่าเพิ่งว่าเออสวยงามเพื่อนเอ๋ยหมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหต่อเนื่องสวยงามครับเพื่อนครับวายลึกไปโอ้ยังได้ครับเพื่อนครับมีวาย หมับเข้าไปโอ้โหเบา เอ้ย ไม่ไม่ถึงครับเพื่อนครับมีวายสามร้อยเก้าบาทฮะยังเหลือเจ็ดหมุนครับเพื่อนครับมา ลองดูที่มันจะจบที่เท่าไหร่ครับเพื่อนครับ รอบนี้ขอแบบได้มากกว่ารอบที่แล้วได้ปะรอบที่แล้วได้พันกว่าเฮ้ยเฮ้ยแม่งว่าวว่ะ
东园一点红。
เออ ซื่อเบ่งโอ้โหเบาไปนิดแต่ก็ได้หมับเข้าไปเพื่อนโอ้โหห้าขีดเอ้ยห้าจุดแม่งเบาอ่ะสั่นสั่นอีกแล้วสั่นทำไมวะเพื่อนฮัลโหล
东园一点红。
<laughs> ไม่เหงยสี่ร้อยยี่สิบสี่บาทครับเพื่อนครับยังเหลือสามหมุนฮะอุ้ยห้าจุด อุ้ยเฮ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 ้ยฮัลโหลเฮ้ยแม่งว่าวว่ะ เออมาเพื่อนห้าขีดหมับเข้าไปเพื่อนสวยงามขอต่อเนื่องมาสองขีดช่องหนึ่งเพื่อนโอ้โหแม่งเป็นห้าขีด จบไม่สวยครับเพื่อนครับ โอ้โหห้าร้อยเก้าสิบสี่บาทแบบนี้ไม่แตกฮะแต่แม่งก็ได้เบิ้ลมาเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้หมุนให้หมดแล้วกันเนาะ มา ลองดูฮะเผื่อมันมีโอกาสแตกนอกหรือเข้าฟรีมาสักรอบเพื่อนครับ scatter หนึ่งตัวอีกแล้วขอสองตัวฮะถ้ามาสองตัวบ่อยๆจริงมันมีโอกาสเข้าฟรีสูงครับเพื่อนครับมาสองตัวเพื่อนครับเออมึงเข้ามาสักรอบมาเอ้ยสองตัว เฮ้ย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 เอ้ยไม่เงยเข้าไหมเพื่อนเอ้ย สองหมุนสุดท้ายครับเพื่อนครับ มาเพื่อนมาเพื่อนโอ้โห หมับเข้าไปต่อเนื่องเพื่อนเอ้ยสวยโอ้โหสวยงามครับเพื่อนครับ หมับโอ้โหขาดสองจุดช่องแรกไปครับเพื่อนครับอ่ะผมไม่เล่นต่อดีกว่าเพื่อนครับถือว่าได้กำไรแล้วเนาะเออผมเคยบอกเพื่อนๆเสมอเนาะถ้าได้กำไรต้องเลิกนะอย่าไปฝืนต่อเพื่อนครับในรอบนี้ก็ถือว่ามาแม่ง scatter เข้าไม่ได้ดิเข้าฟรีมาสองรอบเพื่อนครับใน bet สิบเนาะรอบแรกแตกรอบสองไม่แตกครับเพื่อนครับแต่ก็ถือว่าโอเคฮะเหมือนที่ผมให้เพื่อนเพื่อนๆสังเกตเนาะถ้า scatter มาสองตัวใน bet นั้นๆเนาะเราสามารถย้ำ bet ได้ครับเพื่อนครับเออแล้วก็ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นนาทีทองเลยนะผมก็ไปตามเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มครับเพื่อนครับเออเขาแบบไปแตกมาเขาก็มาบอกในกลุ่มเนาะเออผมก็ไปตามในกลุ่มฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้ามาในกลุ่มเนาะไปดูใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกที่ผมปักหมุดไว้ครับเพื่อนครับแล้วก็ยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องใหม่ช่องใหม่ช่องนี้ด้วยเนาะแลนสล็อต Channel เพื่อนครับไปแล้วฮะ bye ฮะ